เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเติมน้ำเปิดไฟให้น้ำเดือดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลวกเครื่องยารวมถึงซี่โครงหมูเราก่อนนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็นำหม้อซุปเรามานะฮะนี่นะครับ ตั้งเตาเปิดไฟได้เลยนะครับ เราก็มาลงเป็น พริกไทยแล้วก็กระเทียมลงไปเลยครับ แล้วก็ห่อเครื่องยา ที่เป็นถุงนี้นะครับที่อยู่ในชุดของชุดบักกุ๊ดเตนะฮะลงไปเลยนะครับ ตามด้วยรสชาติได้เลยนะครับเกลือครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลกรวดครับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส เห็ดหอมลงเลยครับ เดี๋ยวจะมาต้มเห็ดหอมให้ ชมนะครับ เห็ดหอมต้มแบบนี้จะอร่อยมากนะครับถ้าเกิดเราไม่ต้มเนี่ยเราไม่ตุ๋นเลยเนี่ยเห็ดหอมแห้งเราที่แบบล้างน้ำมาแช่น้ำมานะครับ ความเปื่อยนี้จะไม่ได้นะฮะ เราก็มาลงเป็นลำไย อบแห้งนะฮะลงไปแต่งสีหน่อยครับท่านผู้ชมไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ส่วนเกากี้แยกกันเลยนะครับเราจะใส่ทีหลังนะครับเราก็มาลวกเครื่องยาของเรานะครับลงได้หมดเลยท่านผู้ชมนี่นะครับ ขาแฮมยูนาน ถ้าท่านผู้ชมไม่มีขาแฮมยูนานนะครับก็ให้เพิ่มรสชาตินิดนึงนะฮะใส่เกลือเพิ่มสัก1ช้อนชาแล้วก็ ผงปรุงรสสัก1ช้อนชานะครับเพราะว่าขาแฮมยูนานเนี่ยจะมีกลิ่น จะมีรสชาติเค็มเป็นเอกลักษณ์นะครับจะอร่อยนัวนะครับเค็มนัว แล้วก็ เครื่องยาที่เหลือนะครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับท่านผู้ชม เท่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นำลงหม้อซุปลงเลยนะครับ แล้วเราก็นำซี่โครงของเรามา ลวกต่อเลยนะครับ ลวกให้แบบ หมดเลือดนิดนึงนะครับ พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับสำหรับซี่โครงเราก็ นำลงหม้อซุปเราเลยนะครับ นี่นะครับ พอน้ำซุปเราเดือดนะครับเราก็เบาไฟลงอย่าให้น้ำซุปเราเดือดจนเกินไปเดี๋ยวน้ำซุปเราจะขุ่นได้รวมถึงก็อย่าให้แบบเบาจนเกินไป อย่าให้น้ำซุปเราเนี่ยนิ่งจนเกินไปนะครับให้แบบมีแบบ เดือดเบาๆเลี้ยงไปเรื่อยนะครับระหว่างตุ๋นนี่นะฮะท่านผู้ชมก็คอยช้อนเอาฟองออกด้วยนะครับ ฟองที่ลอยขึ้นมานี่นะฮะ มีเป็นแบบ มันของ ซี่โครงหมูนะครับอย่างนี้นะฮะ ช้อนออกเลยนะครับ คอยช้อนออกเรื่อยๆน้ำซุปเราจะได้สวยสีสวยนะฮะจะได้ไม่ขุ่นด้วยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็ตุ๋นมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นเกากี้นะฮะ สุดท้ายของเราเวลาเสิร์ฟนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีแบบหม้อดินอย่างนี้นะครับ ก็ดีนะครับ จะเกิดเป็นถ้วยก็ได้ท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับถ้วยธรรมดานี่นะครับถ้วยซุปของเรา สีสันนะครับนี่นะสีสันท่านผู้ชม สีน้ำซุปของบักกุ๊ดเต๋นะครับ จะสีออกเข้มๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ กลิ่นนี่หอมมากเราก็ลงเป็นเห็ดเข็มทองนะครับ แต่ฟองเต้าหู้ก็ ใส่ถุงไว้นะครับอย่าให้โดนลมนี่นะครับท่านผู้ชม เราจะซอยเป็นเส้นอย่างนี้นะหั่นเป็นเส้น เล็กๆนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นแผ่นเล็กๆนี่นะครับ แล้วก็ลงไปเลยฮะ ท่านผู้ชมทานเหล้าก็จะเพิ่มเป็นเหล้าจีนได้นะฮะเช่าชิงวายนะฮะเพิ่มความหอม ถ้าเกิดไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็อย่าพริกไทย ดันบนนิดนึงฮะ สุดท้ายเราก็ ลงผักชี ให้พอสวยงามนะครับ นี่นะครับ เมนูซุปบักกุ๊ดเต๋ที่นำมาทำให้ชมวันนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานกันดูนะครับ